ก็สวัสดีนะครับผมสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมก็จะมาเปิดอัปเดตสวมใส่ให้ดูนะครับผมเป็น ของเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมก็ เป็นปีแรกนะครับผมเป็นปีแรกเดือนแรกเลยนะครับโอเคครับ เดี๋ยว ผมพามาดูเลยแล้วกันนะครับผม อ่าชิ้นแรกนะครับหูกาดนะครับผม หูกาดบวกเก้า Chaos สิบเอ็ดนะครับหูแวมบวกเก้า Chaos สิบเอ็ด คอบวกยี่สิบนะครับกำไร Chaos สิบเอ็ดนะครับเซียนาเจาะนะครับแล้วก็ Chaos สิบนะครับผม ต่อไปหัวมาร์ซิกนะครับผม เรทยี่สิบหกนะครับ อาร์ อี เอ็กซ์ สาม ดี วาย สิบนะครับบวกยี่สิบสร้อยงูนะครับผม ท็อปนะครับคีสิบสองแอมสามนะครับ Chaos สิบห้า ตามบวกห้าแล้วก็มอไซค์ ที ดับเบิลยู ห้านะครับ ก็ Epic เพเนห้าสิบห้าอันนี้ผมเอาไปรีเล่นนะครับ จะไปรีหาเจาะแปดสิบกับเก้าสิบห้า แต่ได้ห้าสิบห้ามานะครับผมก็ อี เอ็กซ์ สาม ดี วาย สิบเอ็ด นะครับ Effector นะครับก็ตามนี้เลยนะครับผม มีท็อปแค่ โจมตีแล้วก็ ไอ้นี่ครับผม ต่อไปนะครับปุ่ม Demo Chaos สิบห้านะครับ ขัดยี่สิบนะครับผม ทาริส ทาริสสิบเอ็ดนะครับอันนี้คือทาริสคราฟนะครับแล้วก็ขนเงินนะครับบวกยี่สิบขนทองบวกยี่สิบ แล้วก็ประดับใหม่นะครับผม ต่อไป อาวุธนะครับ ก็จะเป็นอของมาร์คอาเคเดียมนะครับผมบวกยี่สิบนะครับออฟก็จะเป็นคีคีแอมนะครับผม อี เอ็กซ์ สี่ ดี วาย สิบนะครับ บวกยี่สิบต่อไปเป็นชุดนะครับของมาร์คอาเคเดียมนะครับ บวกยี่สิบแล้วก็ออฟก็จะเป็น แอม แอม Max นะครับผม อี เอ็กซ์ สาม ดี วาย สิบ อีกข้างหนึ่งนะครับก็จะเป็น อ่าเบสมาร์นะครับอาเคเดียมก็จะเป็นออฟก็จะเป็นคีเลตแล้วก็คีคีนะครับ อี เอ็กซ์ สี่ ดี วาย สิบ เหมือนกันนะครับผม อ่าอาวุธนะครับที่ผมเล่นเลทหนึ่งข้างแล้วก็แอมหนึ่งข้างเพราะว่าอ่าตอนนี้ค่าเลทผมมันอยู่ที่แปดสิบทับแปดสิบสองเดี๋ยวผมพาไปดูทีหลังนะครับต่อไปมือ ก็จะเป็น คราฟเอ้ยคราฟมาร์ของพาราเดียมนะครับผม เอ้ยของอาเคเดียมพูดผิด อี เอ็กซ์ สาม ดี วาย สิบ นะครับ แล้วก็แหวนนะครับผม แหวน ไทยแลนด์นะครับผม ก็เป็น Chaos สิบสอง นะครับแล้วก็แหวนมาเชล Chaos สิบสอง นะครับแล้วก็คีดาบวกสี่นะครับ Chaos สิบสอง คีเลตบวกสี่ Chaos สิบสอง นะครับเท้าซิกคราฟแมนนะครับ ออฟแอมสามโดนะครับ อี เอ็กซ์ สาม ดี วาย สิบ นะครับต่อไป อ่าเป็นคอร์ส ชุดนะครับก็จะเป็น Max สาม Epic เทเนสามสิบนะครับต่อไปมอเตอร์ไซค์นะครับผมก็ Epic ท็อปนะครับผมคีดาบวกเก้านะครับ ก็ออฟตามนี้เลยนะครับผม ส่วนปีกนะครับ ก็จะเป็น Epic คีดาสิบเอ็ดเหมือนกันนะครับผม เป็น Epic Top ทั้งหมดนะครับ อ่า ออฟนี่คือเดี๋ยวผมรอรองบเปลี่ยนเป็นเจาะเจาะคีนะครับ เพราะว่าผมใช้เป็นแม็กสาม อันนี้จะทำเป็นเจาะเจาะคีแทนนะครับ ต่อไปนะครับ ก็ของม่วงแล้วก็ อ่า เหรียญนะครับ เบลสี่นะครับผม ต่อไปนะครับ อ่า ให้ดูอะไรกัน ให้ดู status ตัวผมแล้วกัน อ่า นี่ครับผม ตามนี้เลยนะครับ crit rate แปดสิบทับแปดสิบสอง แล้วก็ skill amp นะครับ จะอยู่ที่สองร้อยแปดสิบเปอร์นะครับผม ตามนี้เลย เพเนนะครับ พันแปดสิบสอง นะครับ ปกติตอนแรกอ่ะ ผมใช้เป็นจอจอคีของคอร์สเนาะ มันจะอยู่ประมาณพัน พันสี่หรือพันสอง เอ้ย พันสี่หรือพันสามเนี่ยผมจำไม่ได้เหมือนกัน ก็ตามนี้เลยครับผม อันนี้ค่าป้องกันเนาะ เดี๋ยวเราตามนี้เลยนะครับผม ต่อไป ต่อไปเป็นสมุดนะครับผม อ่า สมุดเดี๋ยวให้ ให้ดูที่มันสมบูรณ์แบบเสร็จสมบูรณ์ก่อนแล้วกันนะครับ ก็นี้เลย ก็พอ ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ ก็ถือว่าพอได้อยู่ครับ นี่หน้านี้ก็ไม่เสร็จนะครับ ซึ่งหน้านี้ผมบอกเลยว่าแพงมาก อ่า เดี๋ยวผมพามาดูอันที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวไล่เลย อันนี้ผมทำไว้ที่ แปดสิบสอง เปอร์ เก้าสิบเอ็ด เปอร์นะครับ อันนี้ ห้าสิบ หกสิบสี่ หกสิบสาม หกสิบสี่ นี่ครับ นี่เลย นี่ยังไม่ยัดนะครับ อันนี้ก็หามาลงเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็บอทหาเรื่อยๆครับผม ต่อไปช่องนี้ก็นี่ครับผม ไอ้พวกชุดบวกเนี่ยเดี๋ยวผมรอกิจกรรมตีบวกเข้าก่อนนะครับ ถึงจะได้บวกยัด นี่ก็ตามนี้เลยครับ นี่เลย ต่อไป นี่ อ่า หน้านี้ผมรู้สึกเหมือนผมจะยัด สามสิบ สามสิบ เปอร์ สี่สิบ เปอร์ไว้ค่อนข้างไม่เยอะเท่าไหร่ครับ เพราะว่าช่องนี้บอกเลยว่าของแต่ละชิ้นที่ยัดนี่คือแบบราคาสูงๆทั้งนั้นเลยนะครับ ในช่อง Attack Rate นะครับ ก็ยัดได้ไปที่ หกสิบสอง เปอร์ แล้วก็ Defense Rate หกสิบสอง นะครับ อันนี้ยังไม่ลงนะครับผม นี่เลย ยัดไปก่อนแล้วกัน ไปช่องรูนนะครับ ช่องรูนนี้ยัดไปแค่สามสิบเปอร์เอ้ยสามสิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อไป ช่องนี้ นี่เพนี้นี่คือผมดันไปเจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ ลงหายัดเรื่อยๆครับ อันนี้คือตอนผม อยากยัดให้มันเต็มหน้านี้อยู่ คือยัดให้มันเต็มหน้านี้หน้าหนึ่งไปเลยอะเดี๋ยว รอดูก่อนว่า ไอ้แหวนอะเดี๋ยวลงหาเอา แต่ไอเนี้ย คงต้องได้ซื้อได้ดึงจากไอ้นี่ในร้านค้าเอา แล้วราคาค่อนข้างสูงด้วย เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับ ก็ตามนี้เลยครับผม นี่ครับสมุดก็คร่าวๆแค่นี้นะครับ ต่อไปแต้มเมอร์ลินนะครับ เมอร์ลินจะอยู่ที่อ่าหกหมื่นหกแล้ว คือช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงวอลครับ เพราะว่างานยุ่งๆหน่อย ไม่ใช่ยุ่งๆหน่อย ยุ่งมากๆเลยครับ วอลก็ไม่ค่อยได้ลง ก็ได้แค่นี้ครับผม เพิ่งเต็มไปหน้าเดียวครับ แล้วก็จะมาทำหน้านี้ เดี๋ยว จะพยายามดันให้มันเต็มสองหน้าสามหน้านะครับ จะพยายามให้มันได้สักสามหน้า ต่อไป เป็นอ่าปีกนะครับ ตอนนี้ปีก อ่าเวลร้อยแปดสิบนะครับผมยี่สิบเวลอ่าพอดีเลยกิจกรรมเข้ามา ผมน่าจะ กิจกรรมเปิดกล่องนะครับผมกล่องสุ่ม เอ็ม นะครับ เดี๋ยวจะได้เพราะช่วงนี้เหมือนยาปีกจะถูก เดี๋ยวจะดึงยัดให้มันเต็มสองร้อยนะครับ ก็ตามนี้เลยครับผม ต่อไปสัตว์เลี้ยง อ่า เดี๋ยวให้ดูสัตว์เลี้ยงนะครับ เวลหนึ่ง ถึงสิบนะครับ อ่า นี่เลย เป็น แม็กสอง แล้วก็คีเลต คีเลตสองนะครับ ต่อไปช่องที่สองนะครับผม ก็นี้เลยครับผม ช่องที่สาม อ่า อ่า ให้ดูอะไรอีกอ่ะ Overlord เหรอ Overlord ก็ทำได้แค่นี้ครับ นี่บวกโชว์ด้วยนี่ เออ แตกได้ ช่างมัน Overlord แล้วก็ อืม ให้ดูอะไรอีกอะ รูน เออ รูน รูน ใช่ รูน นี่เลยครับ รูนผมเปิดไปทั้งหมด สามสิบเอ็ดทับสามสิบเอ็ด ช่องนะ คือรูน เขาเรียกว่ารูนแหละ รูน รูนที่มันแบบว่าจำเป็นหรือพวกรูน เขาเรียกว่ารูน รูนเริ่มต้นนะครับ หน้า รูนเริ่มต้นอะผมเรียนน่าจะครบหมดทุกอย่างแล้วแหละ เนี่ยครับ คีดาวหนึ่ง คีดาวสอง เพนนี้ แอคแท็กหนึ่ง แอคแท็กสอง เนี่ยครับ เรียน รูนแบบว่าที่มันใช้เริ่มต้นจริงๆ น่าจะเรียนเกือบครบ น่าจะเรียนครบ เกือบครบหมดแล้วแหละ นะครับ ก็เดี๋ยวเหลือแต่รูนที่มันแพงๆอ่ะ พวก อะไร แอมสองอย่างเงี้ย แอมสองนี้ผมจะพยายามลงหานะครับ ลงหาดรอปอดีกว่า ราคาแบบ ถ้าซื้อตามตลาดนี้ราคาค่อนข้างสูงนะครับ อันนี้ก็รูนใหญ่ครับผม รูนแอมสองนี้ราคาน่าจะอยู่ที่ สองพัน ถึง สองพันสองร้อย ได้มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เห็นเขาขายกัน อ่า แล้วก็ไอ้นี่ครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้ buff ที่เข้ามาใหม่อ่ะ ก็นี่เลยครับผม status มันที่ได้ ตามนี้เลยครับ อ่า เดี๋ยวพาไปไล่ดูทีละช่องนะครับ เวลหนึ่ง บวกสิบห้า เวลสอง สิบห้า เวลสาม บวกสิบสามนะครับ เวลสี่ บวกสิบสี่ เวลห้า บวกสิบสี่ แล้วก็เวลหก บวกสิบสาม ต่อไปช่องม่วงครับ บวกสิบสี่ครับผม หนึ่ง สอง บวกสิบสี่ แล้วก็สาม บวกสิบห้า แล้วก็ช่องสี่ บวกสิบสี่นะครับผม แล้วก็ช่องที่ห้า บวกสิบสี่นะครับ status ตามนี้เลย เพเนยี่สิบ top นะครับ เพเนยี่สิบ top เหมือนกัน โอเค ตอนนี้แดงยืนเมืองจะอยู่ที่แสนห้านะครับผม แสนห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสามสิบ เอ้ย สิบสามนะครับ ส่วนฟ้านะครับ เลขฟ้าจะอยู่ที่สองแสนหกนะครับผม อ่า ถ้ากด buff ใหม่เข้าไปนี้รู้สึกเหมือนจะเพิ่มเยอะอยู่นะ หรือเปล่าวะ ดูนะ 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 เอ้ยเอ้ย วิ่งไปไหนแล้ว เดี๋ยวดูกดดู อ่า เมื่อกี้มันเท่าไหร่นะ หนึ่งสอง เอ้ย หนึ่งห้าสอง ใช่ไหม หนึ่งห้าสอง ขึ้นมาเป็นหนึ่งห้าหก ก็เพิ่มขึ้นมาสี่ กดอีกอันนึงนะครับ อ่า หกเจ็ดแปด นี่เห็นไหม เพิ่มขึ้นมาเยอะอยู่นะ โอเค ก็หลักๆคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ สวมใส่ผม คือตอนเนี้ยผมคืออยากเปลี่ยน คือตอนเนี้ยคืออยากขยับเล่น demo ละ จะอยาก อยากเล่น demo เล่ม ไปเจอดาบ demo คาตานะเล่มนึง สวยมาก ราคาก็แรงเอาเรื่องเลย เพราะว่าจะขายเล่มนี้ออกแล้วไปเอาเล่มนั้น เดี๋ยวมีโอกาสนะครับ ถ้ามีโอกาสขยับจริงๆ เดี๋ยวผมมาทำให้ดู เอ้ย เดี๋ยวจะมาอัปเดตสวมใส่เดือนหน้าให้ดูนะครับ คืออยากได้มาก แต่ความคิดผมตอนนี้คือทั้งอยากได้ดาบใหม่ แล้วก็ทั้งอยากทำเคออสหูกับกำไลให้จบไป จะได้แบบจบๆ แล้วค่อยรอเปลี่ยนอาวุธที่หลังเอา เดี๋ยวต้องดูก่อนครับ โอเคครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผม สวมใส่ใครจะเอาไปดูเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับ คือผมเน้นที่ประดับ Chaos ก่อนนะครับผม แล้วค่อยลงชุดที่หลัง เอฟเฟกเตอร์นี้ผมก็รอเปลี่ยนนะครับ แต่ใช้ใช้ไปก่อนแบบนี้ไปก่อนนะครับผม ตราบใดที่ประดับยังไม่สุดนะครับผม costume ก็นี่ครับ max สาม เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับผม ก็คลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผม สอบถามได้นะ ก็โอเคครับ สวัสดีครับ